มาอาบน้ำมาอาบน้ำเล่นขี้ดินแล้วอาบน้ำไหมไหม อ้วนครับ อ้วน อาบน้ำเดี๋ยวนี้ ไปลงกะละมังเลย ไป ไปกะละมังอยู่ไสลูก ไปลงมั่งปะ อย่างอแง ไปลงกะละมัง เลย ไปอาบน้ำออก เฮ้ยกับแก่กินตับมึงได้แม่น่ะ เห็นอยู่บ่ หืม เห็นไอ้แอ่อยู่บ่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยจัดจัดจัด อุ้ยจัดจัดจัด อุ้ยจัดกองจะเนาะอืมเบ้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  ขึ้นไปยัง อย่าขึ้นลูกมันสิตก จะดื้อแท้ หืม จะดื้อแท้นี่ กับแก่กัดดากนี่ โอ้มันเร็วๆโอ้มัน โอ้ โอ้น้องแจ้แล้ว โอ้ไอ้บ่ตีดอก โอ้มา โอ้น้องแจ้ของไอโฟนแล้ว อืมน้องแจ้ของไอโฟน เอาบอกมันดู เออ ตีน้องให้ยังละบัดนี้ โอ้มันแม่ เอาอย่าตีมันแม่ล่ะลูกโอ้มันเร็ว โอ้ โอ้น้องแจ้ไอ้บ่เฮ็ดดอก อืมไอ้หยอกซื่อๆ ไอ้บ่ตีดอกโอ้น้องแล้ว โอ้น้องแล้วลูกเด้อโอ้กับแก อืมโอ้สันตัว อืม ไหว มาเอามาเอา กับแก่ปลอม กับแก่ปลอมครับผม อืมโอ้น้องแล้วโอ้น้อง โอ้น้องโอ้น้อง เฮ้ยจะไปใช้ไปกินเลือของแม่นี่แม่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายคุณแม่พี่แม่ บ๊ายบายคุณแม่พี่แม่ลูกสิบ๊ายบายอหย่างทางนั้น บ๊ายบาย เอา เอาใครเก่งยกมือ อืม